มาหัวข้อต่อไปกันเลยดีกว่าแล้วสำหรับแกล่ะแกคิดว่าปีที่ผ่านมาได้เรียนรู้ หรือว่าได้พัฒนาอะไรมากน้อยแค่ไหน
ก็เป็นปีที่ทำให้ตัวเองคิดว่าใจเย็นขึ้นมากๆ
อ๋อ
<laughs>
จริงดิทำไมถึงรู้สึกอย่างนั้นวะ
หน่วยงานรัฐบาลมันเป็นอะไร อุ้ยไม่ใช่ การคุยกับหน่วยงาน
<laughs>
การคุยกับผู้ให้ทุนรายใหญ่
อ๋อ อ๋ออ๋อ อ๋อ อ๋อโอเค
มันทำให้ผมกำหมัดทุกครั้งที่ผมคุยด้วย โอเค คือการคุย ถามว่าได้เรได้อะไร คือปีนี้ได้ใจเย็นแบบ สุดๆอะ คือการคุยกับคน
อ่า
ใช่ การคุยกับผู้ให้ทุน
อืม <laughs> ต้องย้ำด้วย
คือคุยทุกครั้งคือ กำหมัดทุกรอบ
เออ เออ
จนกลายเป็นว่าแบบกลายเป็นคนใจเย็นไปเลย
สำหรับแก เออเออ อะไรทำให้แกกำหมัดอ่ะหมายถึงว่าแบบว่ามันต้องรอต้องนู่นนี่นั่นหรือว่าแบบว่าต้องฟังเขาแล้วเถียงไม่ได้หรือพูดด้วยเหตุผลแล้วเราก็ต้องใจเย็นรอเขาอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
คือ คือเหมือนว่าแบบอีกนิดจะเดินทางแล้ว อย่างเงี้ยมันก็จะมีเรื่องให้ไม่ไม่ได้ไปสักทีครับ
อืม อ๋อ
ใช่มันเป็นอย่างเงี้ยมาแบบ
คือแบบบางสิ่ง อืมอืม
ติดกันประมาณแบบสองเดือนนะคือมันเป็นระยะเวลาสองเดือนที่แบบว่า
โอ้
เฮ้ยมันควรที่จะไปได้แล้วหรือเปล่ามันควรที่จะไปได้แล้วนะ
อืมอืมอืม
แต่แบบ มันเอาจนวินาทีสุดท้ายอ่ะ
<laughs> จริงจริงเออแต่ตอนนี้แกเล่านี่แม่งชัดแบบโอ้โหหลายรอบอ่ะ
คือแบบเอาจนวินาทีสุดท้ายจริงๆ แล้วก็กลายเป็นคนที่แบบว่าเอออยู่กับปัจจุบันมากขึ้น
อืม เออเออ
เพราะว่าอะไรที่มันพลาดไปแล้วมันมันกลับมาแก้ไม่ได้ อย่างแบบที่เราพลาดไปรอบหนึ่ง พลาดเออที่เรียนไปรอบหนึ่งอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
ก็เออมันมีเวลา fail ได้ไหมก็มีได้ครับแต่ว่า
อืมอืม
เราก็ควรที่ต้องไปต่อ
เพราะว่า
เออ
ฉันเป็นฉันเป็นคนหนึ่งนะที่คิดว่าแกเป็นคนที่มีความแบบว่าอะไรอะ perfectionist หรือเปล่าวะฉันเคยสงสัยแบบนั้นไงเพราะว่าฉันคิดว่าแกค่อนข้างเจออะไรแล้วทำทำอะไรมันไม่ได้ดีมาโดยตลอดเก็ตปะฉันก็เคยแอบคิดไงว่าถ้าเกิดแกไปเจอความผิดพลาดหรือความล้มเหลวหรือเจอปัญหาต่างๆแกจะรับมือกับมันยังไงนะฉันเคยตั้งคำถามกับตัวเองอยู่แบบนั้นอยู่หนึ่ง แล้วก็ปีนี้เป็นปีที่แกได้บททดสอบเรื่องด้านนี้เยอะเหมือนกันเนาะ ใช่ไหม
ใช่เยอะมากเรื่องเรื่อง failure คือเยอะเยอะมากแบบ
เออ ใช่ อืมเพราะแก
failure มาโดยตลอดประมาณสองปี
อืม เพราะแกเป็นคนที่ control ตัวเองเก่งแล้วก็ควบคุมหลายสิ่งหลายอย่างที่ตัวเองสามารถจัดการได้แล้วผ่านสิ่งนั้นมาด้วยตัวเองมาโดยตลอดไงฉันก็เลยคิดว่าแล้วพอไปถึงจุดๆหนึ่งแกต้องไปเจอปัญหาที่คนอื่นใครก็ไม่รู้ใส่เข้ามาให้แกต้องมานั่งหงุดหงิดต้องมานั่งรอต้องมาเอออะไรแบบเนี้ยซึ่งนั่นแหละตามที่แกบอกมานั่นแหละฉันก็เลยแบบรู้มันก็เลยแบบ เป็นช่วง phase ที่ฉัน ก็ได้เห็นแก รับมือกับอะไรแบบนี้มากขึ้นใช่ไหมในปีนี้ที่ผ่านมา
ใช่ครับ
เออ
จริงๆผมก็เป็นคนอยู่กับปัจจุบันอยู่แล้วผมจะไม่มองเออเขาเรียกว่าอะไรอะ
แก
ไม่เสียใจกับอดีต
อืมอืม
แล้วก็ไม่มองกับอนาคตไม่มองอนาคตมากเกินไป
อืม
คือ
<chuckles>
ผมมองว่าเป้าหมายในอนาคตอีกสิบปียี่สิบปีอะยังไงมันก็มีการเปลี่ยนแปลงตามเวลาเพราะงั้นเรามองระยะไกลก็พอผมจะมองอนาคตไกลสุดเหรอ
อ่า อืมอืม
แค่พรุ่งนี้
ก็ไม่หรอกฉันฉันเชื่อว่าแกก็ต้องวางแผนไว้มากกว่านั้นแต่เพียงแต่ว่าโฟกัสไง
มันก็มีแต่ว่าแต่ว่ามันผมบอกใครไม่ได้จริงๆห้ามบอกแค่นั้นแหละ
เออ อ่าอ่าเข้าใจเข้าใจอ่าอ่าดีแล้วดี
ทุกอย่างที่มันบอกมันทุกอย่างที่มันบอกมันจะคลาดเคลื่อนไปตลอดเลยก็เลยแบบตัดสินใจที่จะแบบ
ใช่ว่า อ่า
จะไม่บอกอะไรทั้งนั้น
อ๋อ
ให้ ให้มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงๆแทนละกันมันจะกลายเป็น
อ่า
เป็นไอ้ขี้โม้ไปแล้วอะ
อ่าโอเคแปลว่านี่คือบทเรียนที่สำคัญของแกในปีนี้แน่ๆเลยใช่ไหมว่าแบบว่าจะทำให้แกคิดแคทแกคิดว่าที่จะเวลาจะบอกอะไรหรือว่าบอกใครล่วงหน้า
ใช่
จะแค่วันเดียวพออะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่วันเดียวไม่เกินหนึ่งอาทิตย์อะไรเงี้ยครับหรือถ้าแบบมันเป็นผลอะไรอย่างเงี้ยก็
อืม ใช่ อืมอืม
จะ final result อย่างเดียวคือแบบผลที่มันได้แล้วอ่ะจะไม่แบบ
อืมอืมอืม อืม
จะไม่ประเป่าประกาศถึงแบบ process ของตัวเองเลย
แปลว่าแกก็
เอาแค่แบบ เอาแค่แบบ achievement ที่มันเกิดขึ้นก็พอแล้ว
โทษที แปลว่าแกก็น่าจะได้น่าจะเจ็บปวดเอาประมาณหนึ่งเหมือนกันใช่ไหมกับการที่แบบว่าได้นัดอะไรไปแล้วหรือว่าพูดอะไรไปแล้วแล้วพอเราทำแบบนั้นไม่ได้ขึ้นมาหรือเราผิดนัดอะไรเงี้ยแล้วมันทำให้แกรู้สึกแบบแกเป็นคนโกหกไปแล้วเป็นคนขี้โม้ไปอะเหรอ
ใช่แล้วครับ
อ๋อ เออดีแล้วอืม
จนตอนนี้ก็เลยแบบ ไม่ได้เป่าประกาศอะไรออกไปเลยแม้กระทั่งเกรดตัวเองที่ออกก็ไม่ประกาศออกไป
อืม อ๋อ โอเค รอรอรอดูอีกทีแบบซัดหมัดฮุกทีเดียวให้รู้ว่าแบบว่าโอ้ เหตุผลสุดท้าย final ผมเป็นแบบนี้นะครับอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ครับผม
อืม โอเคเข้าใจได้เพราะว่ามันเป็นมาตรฐานที่ดีมากเลยนะแต่ก็อย่างว่านั่นแหละมันเหมือนประมาณว่าพูดแบบคร่าวๆก็คือเหมือนว่าตอนแรกอ่ะแก มีเขาเรียกว่าอะไรอะไรสิ่งหลายอย่างของแกอาจจะเป็นแบบควบคุมด้วยตัวเองมาได้โดยตลอดแต่พอไปถึงจุดจุดหนึ่งแล้วพอเราเริ่มทำงานกับคนอื่นมากขึ้นเจอสังคมที่กว้างมากขึ้นคนอื่นก็เริ่มมาส่งผลต่อปัจจัยในการควบคุมของเราใช่ปะทำให้หลายสิ่งหลายอย่างของเราที่เราคิดว่าเราจะสามารถควบคุมให้เป็นแบบนี้แบบนี้นี้วันนี้วันนี้นี้เวลานี้เวลานี้ ก็จะมีคนบางคนก็ไปใครก็ไม่รู้อะเบียกเอี้ยขึ้นมาแล้วก็ผลักแล้วก็บอกอ๋อเลื่อนนะครับอะไรอย่างงี้
ใช่ประมาณนั้นมากกว่า
<laughs> เออ
ก็เลย
อืม
คือถ้ามันเป็นเรื่องของคนอื่นอ่ะผมก็มันมันมันอยู่ในสิ่งที่ควบคุมได้แต่ถ้ามันเป็นแบบเรื่องตัวเองแบบ
อืม อืมอืม
จ๋าๆเลยอ่ะอะไรเงี้ยเออมันจะ
เออเอออ่า
ติดปัญหาค่อนข้างเยอะ
เออเออ
ไม่ค่อนข้างเยอะโคตรเยอะ
เออเออ
เยอะมาก
เพราะฉันเออเพราะฉันคิดไงว่า
<chuckles> แต่ก็แต่ก็ยังดีที่แบบเออมีเพื่อนช่วยอยู่ครับผม
อ๋อ
ใช่อย่างแบบอย่างนั้นอย่างตอนนั้นตอนที่จะแบบสมัครเออเขาเรียกว่าอะไรสมัครเลือกที่ทำงานหรืออะไรเงี้ยเพื่อนก็ช่วยพาไปจ่ายตังค์ให้พาไปถ่ายเอกสารหรือแบบช่วยปริ้นเอกสารให้ก็จะพูดว่ายังไงดีจะพูดว่ามันถ้าเป็นกับคนรู้จักอะคือเหมือนว่าผมจะได้รับความช่วยเหลือในจุดเนี้ยเยอะมาก
อ๋อ อืมอืม โอ้ยแกเป็นคนน่ารักใครๆก็อยาก support เอาจริงแล้ว
ๆได้รับเยอะจนรู้สึกขอบคุณเขามากๆเลย
มัน อืมเพราะเรารู้สึกไงว่าแบบว่าแกสามารถไปได้ไกลไปได้เรื่อยๆเว้ย เราเราในฐานะของคนเชียร์ get ปะคือเราเราก็ไม่รู้หรอกว่าเราจะช่วยได้มากน้อยแค่ไหนแต่เราคิดว่าเราก็ช่วยได้มากสุดเท่าที่เราทำได้มันมันคงจะมองแบบนั้นน่ะมันคิดว่าเอ้ยแกไปต่อได้เรื่อยว่ะแบบว่าเราประมาณว่าเนี่ยเหมือนยุคที่แบบว่าเราเชื่อว่านาซาจะไปดวงจันทร์ได้ get ปะแล้วเราก็รู้สึกว่าเชี่ยนาซาจะไปดวงจันทร์ได้เราเราต้องทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เราจะทำได้อะเพื่อให้นาซามันไปได้มากกว่านี้ เพราะว่าเราคิดว่ามันคือมวลมวลมนุษยชาติ <laughs> feel แบบนั้นอ่ะ
ครับ
อันนี้มุมมองฉันนะอันนี้มุมมองฉันนะนะเออ มันเป็นมุมมองแบบนั้นไป <laughs> สนุกดีแกสนุกดีกับการที่เราได้เป็นส่วนร่วมในการสิ่งที่ยิ่งใหญ่
อ๋อมันก็เป็นสิ่งที่ดีเหมือนกันครับผม
<laughs> เออ
ถ้าเรา ได้เป็นสิ่งที่มันมันมันก็เป็นเรื่องน่าดีใจที่แบบว่าเราอยู่ใน process ของความสำเร็จของใครคนหนึ่ง
อืม อ่านั่นแต่ว่ามันก็เป็นความรู้สึกที่ดีฉันก็ว่าอย่างนั้นเพราะว่าฉันก็รู้สึกแบบนั้นอยู่บ้างเหมือนกันในบางครั้งคนอื่นก็จะให้ความเชื่อมั่นในตัวเราเขาเรียกว่าความเชื่อมั่นได้ไหมที่แบบว่าเขาเชื่อมั่นในตัวเรา
วันนั้น
เออเขาก็เลยสนับสนุนเราช่วยเหลือ support เราเออเป็นความรู้สึกที่ดีจริงๆแต่ฉันว่าถ้าเคยถ้าเคยคิดไงว่าแบบว่าคนเรามันก็ต้องมีจุดจุดหนึ่งอะที่เราจะต้องไปเรียนรู้กับความผิดพลาดความล้มเหลวอะไรเงี้ยหรือไม่ก็ต้องไปเจอปัญหาที่บางทีเราอยากเป็นคนกำหนดนะแต่คนอื่นก็จะกำหนดให้เราแล้วมันก็จะต้องมาเอ่อค่อยๆลดมาตรฐานตัวเองลงหรือว่าลดความ ตึงความเขาเรียกอะไรปลงปะ เออของแกก็คงปลงมากขึ้นใช่ไหมนั่นคือสิ่งที่แกบอกว่าปีนี้ได้เรียนรู้มากที่สุด
ใช่ครับผม
เออก็มีความเอมพัตตีเห็นอกเห็นใจมากขึ้นเข้มเข้มข้นน้อยลงเลย <laughs> ตึงน้อยลงเหรอ
ใช่จริงๆใช่แต่ถ้ามาถึงจุดหนึ่งก็เออถ้าผมเป็นอิสระจากเขาแล้วผมก็จะคือด่าเขาได้เต็มที่แล้ว
เออ อ่าอ่าอ่าโอเคเข้าใจ
จากตรงนั้นน่ะ
เออเออเข้าใจไว้ถึงตอนนั้นค่อยว่ากันในวิธีกัน
<laughs> ใช่ผมไม่มีคือถามว่าขอบคุณไหมก็ขอบคุณตามมารยาท
เออ เออแต่ทำให้ฉันเหนื่อยกว่า
ผมแค่ขอบคุณตามมารยาท
แต่ก็อย่างว่านั่นแหละมันเป็นหน้าที่อ่ะอืมถ้าเกิดเขาทำหน้าที่ได้ดีเราก็ไม่ว่าอะไรหรอก
ก็เข้าใจว่า ใช่ แบบ
เออถ้าเขาทำหน้าที่ของเขาได้ดีไม่มาทำให้เราต้องเหนื่อยมากก็ก็ไม่ว่าอะไรหรอกอะไรที่มันดีกว่าได้เราก็อยากเราก็อยากพูด
อืม
เข้าใจ ก็ถ้าว่าไงดี
ก็ถ้าเกิดว่าจบแล้วเป็นอิสระแล้วก็ขออย่าได้มายุ่งกันอีก
<laughs> เดือดเนาะเดือดเอาเรื่องอยู่กันแล้วนะ <laughs> สำหรับแกที่
คือถ้ามีส่งอะไรมาให้ร่วมงานผมจะไม่ ไม่ยุ่งเลยคือ
โอเค
มีหน้าที่แค่ทำงานให้ครบสิบปีหรือไม่ผมก็หาเงินมาใช้ได้คือถามว่าใช้แล้วจะออกไหมก็คงไม่ออกจากที่เดิมอ่ะคือแบบแค่คิดว่าก็ใช้เงินให้มันไอแบบใช้คืนให้มันจบจบไปอ่ะอันนี้อันนี้คือสิ่งที่คิดไว้ว่าแบบว่าเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราใช้เงินหมดก่อนอ่ะกลายเป็นว่าเราไม่มีอะไรผูกพันอยู่แล้วเราจะไปตอนไหนก็ได้
อ่ะ อ๋อแปลว่าตอนนี้แกก็เริ่มมองหาลู่ทางใช่ไหมว่าแบบว่าการใช้ทุนก็อาจจะใช้
ไม่ คือผมผมมองแค่ว่าใช้เงินให้มันจบจบไปแค่นั้นแหละแต่ถามว่าทำงานต่อที่เดิมไหมก็ทำต่อ
เออ เออเออใช่ใช่
ใช่แค่ไม่อยากถูกเขาผูกพันอีกต่อไป
อ่าไม่ใช่หรอกเพราะว่าก่อนหน้าเนี่ยแกอาจจะเหมือนประมาณบอกฉันไกลๆไงว่าอาจจะอยู่ได้อาจจะทำงานอยู่ไปได้จนครบทุนเก็ตปะเออแต่พอเออ
ใช่คือมันเป็นงานที่ผมชอบอยู่แล้วไง
ใช่ใช่แต่ตอนนี้แกก็เริ่มมองเห็นลู่ทางมากขึ้นแล้วไงว่าเออถ้าเกิดจะมีโอกาสก็จะใช้ไปเลยใช่ไหมล่ะ
จริงๆเคยคิดมาตั้งนานแล้วถ้าเกิดว่าย้ายไปทำงานที่ใกล้บ้านในกรุงเทพได้ก็ดีผมก็จะย้ายแบบไม่ลังเลเลย
มัน มีปัจจัยช่วยอะไรหลายอย่างเยอะอยู่แล้วไง แล้วก็อยู่ใกล้บ้านด้วยอีกใช่ปะล่ะ
ใช่ก็บางทีก็ต้องอาจจะชั่งน้ำหนักระหว่างค่าเดินทางกับค่าหอพักอะว่าอันไหนมันถูกกว่ากัน
กรุงเทพค่าเดินทางมันแพงเหรอ
ตีไปวันละร้อยก็ได้อะ วันละสองร้อยบาท
อ๋อ แต่มันก็ปัจจัยหลายๆอย่างเนาะแล้วอะไรพอบอกได้ป่าวว่าอะไรทำให้ตัดสินใจที่แกยังไม่ได้ไม่ได้อยู่ใกล้ๆบ้านไม่ทำงานใกล้บ้าน
ความสบายใจผมให้ค่าเวลาพักมากที่สุดสำหรับการทำ
อืมอืม ใช่ การพักผ่อนมันสิ่งสำคัญอะนะเราจะได้แบบทำงานได้อย่างเต็มที่ทำอะไรหลายๆอย่างได้เต็มที่
ใช่ ใช่เงินกับเวลาพักผมให้เวลาพัก ผมให้เวลาพักผ่อน
<laughs> แย่อยู่แล้วปะเออเออฉันเข้าใจอยู่งานสายแก มันมีบทเรียนให้ค่อนข้างเยอะอะบอกให้รับรู้ได้เยอะว่าแบบว่ามันเป็นงานที่หนักบางบางคนเนาะบางคนที่ทำงานสายแกเขาไปทำงานแบบหนักๆแล้วก็ไม่ค่อยได้ใส่ใจสุขภาพ แล้วก็ก็ต้องมานั่ง เป็นบทเรียนให้คนอื่นได้รับรู้อะว่าแบบว่าเออสุขภาพก็สำคัญนะอืมแม้แต่เพื่อนแกเองที่ฉันรู้จักกันนะเนาะเราก็สนิทกันกลุ่มกลุ่มนั้นน่ะ เออนั่นแหละฉันก็เราก็จะเห็นแหละว่าสุขภาพเขาก็จะแบบโหหนักอยู่เหมือนกันนะเราก็เห็นใจเขาอ่ะเออเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นสิ่งที่เราจะไม่ก้าวก้าวไปผิดพลาดเหมือนกับพวกเขาอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ เออ
ก็ไปก็เป็นการสิ่งที่เราเรียนรู้กันไป <laughs> มีอีกไหมนอกจากสิ่งที่เราได้ความใจเย็นขึ้นไปอีกแล้ว
ไม่มี
ก็คงอย่างนั้นแหละเพราะว่านี่คือที่สุดของปีแล้วใช่ไหมตั้งแต่ที่แกเล่าก็เป็นเรื่องของการไปทุนเนี่ยแหละ นี่คือที่สุดในประสบการณ์ชีวิตของแกละ
ใช่
ฉันจะฉันจะบอกแกเลยแบบว่าโหมันเป็นมันเป็นที่สุดของแกจริงป่ะเป็นประสบการณ์ครั้งหนึ่งในชีวิตเลยนะเนี่ย
<chuckles>
เออที่แบบว่าได้ตื่นเต้นเร้าใจกับความไม่แน่นอนทุกสิ่งทุกอย่างที่ถาโถมเข้ามาในชีวิต
ใช่